สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งอัปเดตนะครับ หญ้าแพงโกลานะครับหลังจากที่ปลูกไปแล้ว เป็นเวลา55มื้อนะครับ เป็นแพงโกลาที่ว่าปลูกในรูปแบบปั้นแห้งนะครับพี่น้องเนาะ
Okay.
ผมก็ได้เฮ็ดคลิปปลูกเฮ็ดคลิปรีวิวตอนอายุ25มื้อไปแล้ว วันนี้มา55มื้อพร้อมตัดแล้วล่ะครับตัดไปแล้วครับมีตัดไปแล้วประมาณงานหนึ่งนะครับ ที่นี่ไป รายละเอียดความยาวยังต่างงามสันใดเดี๋ยวจะไปเบิ่งกันในคลิปครับผม ตามไปเบิ่งครับผม ครับพี่น้องนี่ครับผม แพงโกล่านะครับอายุ
ครับผมไม่มีน้ำเสียครับผม
55วันนะครับแพงโกล่าบวกเจ้าทินนะพี่น้องเนาะ โอ้นี่มาเบิ่ง มึงนี่เป็นยังไงเนาะนี่ ห้อยยางครับ ใส่มาจับเบิ่งไกลๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ มีบ่แพงโกล่าบ่นี่
แพงกุลา นี่ ครับ
แพงโกล่า โอ้ใส่เนาะ จับยังไงนี่เนาะแพงโกลาครับนี่ครับพี่น้องแพงโกลาก็มีหญ้าเจ้าถิ่นก็หลาย ปะปนกันไปแต่ว่ายาวนะครับ ความยาว55มือบ่ต่ำกว่า60เซนแล้วเนาะ เป็นบางจุดคือกันนะครับบางจุดกับบ่ทันปานนี่
เต็มหมดแล้วข้างล่าง
เดี๋ยว เบื้องข้างล่างนะครับตามที่คลิปก่อนได้อธิบายไปนะครับว่ามันสิเลื่อยไป
ครับ
นี่นะครับเนาะ
คือให้ตัดให้จำเลยนะครับเด้อ เวลาตัดนี่
ตัดให้จำเลย
ต้องจำนะครับ
อ้าว ถือว่าผ่านนะครับพี่น้อง55วันนะครับแต่ว่าแนมไปมันสิมีหญ้านี่ หญ้าหยังก็เอิ้นเนาะหญ้าห้างกาบ่ละเอิ้น ไม่จักหญ้าหยังนะครับนี่ครับ เขียวไปเบิดแล้วครับ ไอ้เหลืองๆนั้นมันเป็นดอกหญ้าเจ้าถิ่นเพิ่นล่ะครับ จริงๆแพงกว่าลาเฮาหนาคือกันครับนี่ หนาตึบ นี่เนาะ โอ้ ไปเดี๋ยว คือว่ามาตัดละไรหนึ่งบ่ พอตัด เป็นอย่างไรงามบ่กล้วยกินดีกินแสบบ่งัว กล้วยกินดี <laughs> งัวกล้วยกินดี ผมที่ย่างให้เป็นทางไหนเนาะบ้านพี่น้อง ไปมันยาวมันแห้งกับลมเหมือนกันเนี่ยเนาะ นี่นะครับ พี่น้องนี่เด้อ แพงโกลาได้ครับนี่เด้อ แพงโกลาที่มีหญ้าดอกๆนะครับ หญ้าเจ้าถิ่นอันนี้เป็นปลูกแบบปั้นแห้งพี่น้อง มองนี้ล่ม ห่วย มีหญ้าแพงโกลาบ่นี่ มีแพงโกลาน้ำอยู่บ่นี่ โอ้มีล่มไปน้ำกันครับมองนี้ มันยาวเนาะ หญ้าแพงโกลาเพิ่นสิเป็นหญ้าต้นน้อยๆนะครับเป็นใบน้อยๆ พอถึงหญ้าเจ้าถิ่นทับถมก็สิ แนมบ่ค่อยเห็นว่าซั่นดอก แต่ปัญญาเปิดเบิ่งคักๆนี่ครับมีครับ นี่มีไปทั่วครับ รอดูต่อไปว่าสัตว์นะครับน้องวุ่นดูแล ต่อสี่ว่าสันห่วยคือดนเนี่ย จักสามมาได้วะ
หมายถึง100%นะครับ
100% นี่ต่อสี่ว่าสันครับเอาตัดแต่งกันไป
Okay.
รอบนี้ผมแจกนะครับ พี่น้อง ผมแจกนะครับเพราะว่าตอนแรกผมแจกให้พี่ให้น้องนะครับบ้านไก่เลื่อนเคียง ให้มาตัดนะครับ ไปให้งัวให้ควาย เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับนี่ครับแพงกลาก็หลายอยู่เด้อครับ แพงกลาก็มีเจ้าที่ก็มีนะครับ แบ่งพี่แบ่งน้องนะครับ ไปกินย่ำนี่ แต่ผู้ใดบ่มีหญ้าบ่ได้ปลูกหญ้ามันก็สิยากแน่นะครับ อย่างการหา ให้งัวให้ควาย ก็มีเพิ่นมาตัดไปเนี่ยแหละครับเมื่อวานก็เมื่อเช้า แล้วก็น้องชายก็ตัดให้ควายเจ้าของกินแน่แล้ว งานเท่งบุญตัดไปไร่หนึ่งแหละครับ ตัวนี้มีอยู่3ไร่นะครับหญ้าแพงโกลา ก็สิเหลืออีกอยู่2ไร่ ให้พี่ให้น้องมาตัดเอาคือเก่าครับพี่น้อง ถือว่ามาตัดไปให้ควายให้ควายกินได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับของผมก็สิได้ เป็นการตัดแต่ง นะครับ ตัดแต่งแบ่งปันว่ากันไปนะครับเนาะ
Okay.
ว่า ไปเบิ่งทางกันทางพุ่นเนี่ย ทางตัดแล้วมันเป็นยังไงยาวส่ำใด ครับนี่ครับผมพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเพิ่นมาตัดแบ่งไปให้งัวให้ควายเพิ่นกินนะครับเนี่ย อันนี้ก็ประมาณบางไรหนึ่งแหละครับ ตัดบ่ทันแล้วครับเหลืออยู่ นิดหน่อยนี่มุมนี่ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมีผู้มาตัดอีกครับอันนี้ที่ว่าแบ่งกันนะพี่น้องเนาะ มันว่าเห็นดอกหลายๆนี่มันก็เป็นดอกหญ้าเจ้าถิ่นแหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งว่า แพงกะลามันมีอีหลีบ่เอานี่ครับ
นี่ครับต้นน้อยๆนี่ครับ
อ๋อ
นี่ครับเป็นเครือเต็มเลยครับข้างล่างครับ
นี่เป็นเครือเต็มละนี่บ่
นี่ครับนี่ครับ
นี่นะครับแพงกะลา
นี่ครับต้นน้อยๆนี่ครับ
ต้นน้อยๆเนี่ยเนาะเดี๋ยวผมให้เบิ่งลำต้น
นี่ รอดูต่อ3ครับ
ต่อ 2 ต่อ2ต่อ3เนาะ
รายการแน่นอนครับ นี่ครับเดือยเต็มแล้วครับนี่ครับ
นะครับ
นี่
ใจเย็นๆคือเพิ่นว่านะครับเนาะสูตรแบบปั้นแห้งพี่น้องแล้วก็วานตามวันหนาบอกกันนาเติบอยู่แหละ มันคือสิมันเกิดบ่เบิดแล้ววะ <laughs> เจ้าถิ่นเพิ่นมาหลายครับ อันยาวแฮะ
ตัวสิเป็นเกลือตัวต่อไปก็คือเลื่อยนี่ครับเลื่อยนี่เลื่อย
ใช่
นี่
อ๋อนั่นบ่
นี่คือเลื่อยนี่นี่คือเลื่อยนี่ไปได้ไกลแห้งแล้ว
นี่ได้ครับเด้อเบิ่งเดี๋ยวจากที่ตัดออก
ครับ นี่เห็นนะ
ใส่อ๋อนี่มัน
นี่ละ
นี่นะครับพี่น้อง
นี่ละ
พามาเบิ่งคักๆนี่ครับตัดออกใหม่ๆเมื่อวานนี่ครับเมื่อวานหรือเมื่อเช้า
เมื่อวาน
เมื่อวานเนาะนี่ครับพี่น้อง
เมื่อเช้าก็ตัด
เมื่อเช้าก็ตัดพี่น้องเพิ่นมาแบ่งเอาครับ
นี่เห็นบ่
คือแบ่งให้กันกิน
นี่ดิ
อ๋อนี่ครับ นะครับแบ่งสู่พี่น้องนั่งกินนะครับ วัวควายพี่น้องใกล้ๆ ครับ อัปเดตผม
ตัดสูงเหรอวะ
โพสต์เป็นเฟซบุ๊กนะครับให้พี่ให้น้องนะครับใกล้ๆละเพิ่นมีงัวมีควายหาหญ้าหาหยังยากนะครับยามนี้ ตัดไปแล้วเนาะ นี่ พวกนี้เดี๋ยวจังค่อยมาอัปเดตกันอีกทีป่ะนี้ตัดแล้วหลังจากตัดใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอย่างใด จากมือเนาะครับสำหรับมือใหม่ผมกับมือใหม่ให้กัน แต่ว่าก็ได้มาเรียนรู้พร้อมกันอย่างนี้แหละครับพี่น้องมาฝึกมาเฮ็ด รีวิวไว้นะครับสิได้กลับย้อนกลับมาเบิ่งนะครับ
Okay.
ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อว่าสิได้เห็นนะครับ ได้อัปเดตคลิปต่อๆไปนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นแบบปลูกแบบแพงโกล่าปลูกแบบปั่นแห้งนะครับ อันนี้อายุ55วันนะครับ ครับสิมีทั้งหญ้าเจ้าถิ่นหญ้าทั้งหญ้าแพงโกล่านะครับ พี่น้อง เอา ผมว่า เกิดว่านาเกี่ยวแล้วครับพี่น้องจังไดจังค่อยว่ากันอีกที่เนาะในคลิปต่อๆไป รีวิวให้พี่ให้น้องนะครับแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์ให้กันเบิ่ง ครับได้เป็นประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย ครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ